สรุปแล้วเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ย <laughs> ไอ้ตัวนี้ยี่ห้ออะไร
ศูนย์พระนครวอศูนย์พระนครให้วอศูนย์ศูนย์อะไรกวานให้วอศูนย์ศูนย์อะไรวานห้ามนำส่งเป็น
แต่ยังไม่ได้รายละเอียดจะไม่ได้ชื่อคนเจ็บเลย
คนนี้อยู่บางคนนี้ไปบางพีแน่ๆ เพราะว่าน้องที่เอาไปส่งอ่ะส่งมาบอก
ไง
ตอนแรกผมก็ขี่มาปกติ
เรามากี่คัน
ผมมาประมาณ 4-5 คันครับ
เรามากี่คัน 4-5 คันเราไปไหนกันมาลูก
ใช่แต่ ผมไป meeting มาครับ
ไป meeting มาจากไหน
ใช่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรครับกรุงเทพกรีฑาครับ
กรุงเทพกรีฑากำลังจะกลับบ้านที่ไหนลูก
ใช่ กำลังจะกลับบ้านปิ่นเกล้าครับผม
ไปปิ่นเกล้า
ใช่
แต่ขี่มาเส้นนี้เราจะออกบางนาตราดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วระหว่างที่เราขี่มาประมาณ 4-5 คันแล้วมีเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็ผมขี่จังหวะหนึ่งมันเหมือนรถคันนั้นระเบิดหรืออะไรควันขึ้นไม่รู้ตุ้มหนึ่งแล้วผมก็
เราขี่ตามหลังเข้ามาเหรอ
ใช่ขี่ตามหลังมาครับแล้วผมก็หลบไม่ทันผมก็เกี่ยว
แล้วยังไงต่อ หลบไม่ทันก็เลยเกี่ยวกัน
ใช่ครับ
เขาเข้ามากี่คันคันเดียวเหรอ
ผมไม่รู้กี่คันเลยครับแต่ตอนที่เขาล้มอ่ะมันอยู่กลางถนนใช่ไหมผมก็จะหลบแล้วอ่ะมันเหมือนรถมัน
หลบแล้ว ไถถลายมาหาเรา
สไลด์มาถลายมาหาผมใช่ครับแล้วผมก็หลบไม่ทัน
เราก็เลยล้ม ของเราล้มกี่คันลูก
ใช่ครับ ของผมคันเดียวครับ
คันเดียวนะ
ใช่
ก็คือช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งได้รับแจ้งจากศูนย์กู้ชีพว่ามีอุบัติเหตุที่สนามบินสุวรรณภูมิสาย 3พี่ ก็คือเรามาถึงปุ๊บเราก็เจอคนเจ็บนอนอยู่ตรงเนี้ย ที่เกิดเหตุเนี่ย3รายอาการสาหัส แล้วเบื้องต้นเราก็เลยขอรถฉุกเฉินเขาก่อนรถแอดวานซ์มา แล้วก็มาเจอรถไฟไหม้อยู่ตรงนี้1คัน ช่วงระหว่างที่กำลังช่วย3คนนี้ครับก็มีคนวิ่งมาแจ้งอีกว่ามีข้างหน้าอีก2คนนะใช่ครับเราก็เลยขอกำลังเพิ่มไป
สาเหตุเนี้ย เป็นเกิดจาก ผู้เสียชีวิต
ก็เบื้องต้นนะครับ จากที่เกิดเหตุที่เรามาถึงเลย ก็จะมียืนยันคาที่เลยเสียชีวิตคาที่เลยก็คือ2ราย เป็นผู้หญิงทั้ง2ราย แล้วก็1รายมีเป็นผู้ชายอาการสาหัส แล้วก็ อาการเล็กน้อยอีก2รายที่อยู่ด้านหน้าที่วิ่งมาแจ้งที่หลัง
สรุปเนี่ยเบื้องต้นคือเป็นรถจักรยานยนต์
จักรยานยนต์ทั้งหมดครับ